ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พยากรณ์หัวใจ สภาพอากาศในใจวันนี้ทำให้เรื่องราวตรงดิ่งสู่ห้วงลึกในใจถูกพัดมาให้เราเล่าให้คุณฟัง ทุกคนมีเรื่องที่กังวลในใจไหมคะ เราว่าถ้าถามเปิดแบบนี้อาจจะทำให้คิดไม่ออก แต่เราจะบอกว่ากลไกร่างกายของคุณไม่เคยโกหก เราว่าเราหาคำตอบให้คุณได้จากการทำงานของมันนะคะ อันดับแรกจากการวิจัยของนักจิตวิทยาอย่างซิกมอนด์ ฟรอยด์และคาร์ล ยุงให้ความเห็นไปในทางเดียวกันว่าความฝันอาจเกิดจากการทำงานของสมองและอารมณ์เชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกและความปรารถนาลึกๆในใจจนเราสามารถตีความความต้องการนี้ได้ผ่านฝันงั้นเราจะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองพร้อมกับตีความให้ฟังกันค่ะ ครั้งหนึ่งช่วงที่เราต้องขึ้นพิจารณางบประมาณของชมรมเราเหนื่อยท้อใจแล้วก็ไม่สบายใจกับการต้องไปพบเจอกับหน่วยงานนักศึกษามากๆในที่ประชุมหลังจากที่เราได้ขึ้นไปพิจารณางบครั้งแรกเราสงสัยว่ามันจะต้องเป็นบรรยากาศแบบนี้หรอทำไมมันถึงทำให้เราเหนื่อยและเครียดขนาดนี้ แล้วเดิมทีเราที่ชอบกิจกรรมมากๆก็ไม่มีเวลาไปเที่ยวหรือพักให้สบายใจเท่าที่เราชอบหรือต้องการเลย มันยิ่งทำให้การอยากจะทำเพื่อเป้าหมายส่วนรวมลดน้อยลงแม้เราจะมีสมาชิกที่คอยสนับสนุนหรือคอยให้กำลังใจเราก็ตามจะบอกว่าเราดูไพ่ทาโร่ในการทำนายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยล่ะหน้าไพ่ก็ออกมาดีเลยบอกว่าถ้าทำโครงการมันจะผ่านไปได้ด้วยดีเป็นไปในทางที่ดีแล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายด้วยแต่ว่าความรู้สึกของเราก็ยังคงไม่มั่นคงพอในระหว่างวันรอพิจงบกับความรู้สึกกังวลที่เกิดขึ้นพร้อมกันทำให้เราฝันว่าเราได้ภารกิจที่ต้องรบกับใครหลายคนเพื่อเอาชีวิตรอดเราสู้จนเหลือเพียงคนไม่กี่คนพวกเราที่เหลือรอดอยู่จึงตัดสินใจสงบศึกและนั่งพักกัน เวลาผ่านไปไม่นานเพื่อนที่เรานั่งคุยด้วยกลับโดนใครคนหนึ่งรัดคอจนขาดอากาศหายใจ เราที่รู้ว่าภัยมาถึงตัวจึงพยายามสู้กลับและปลิดชีวิตมันคืนได้เราคิดว่าตอนนั้นเรารอดแล้วและทุกอย่างน่าจะกลับมาปกติ แต่สุดท้ายคนคนนั้นกลับฟื้นขึ้นมาและไล่ล่าเพื่อนอีกคนของเราเราจึงรีบวิ่งหนีแต่ไม่ว่าจะหนีไงเราก็หนีไม่พ้น เขาตามจับตัวเราได้จากนั้นเราต้องทำตัวว่านอนสอนง่ายเพื่อความอยู่รอด ช่วงแรกเราอยู่กับกลุ่มคนที่โดนคล้ายกันช่วยกันวางแผนว่าจะหนีออกจากที่นี่ยังไงให้ไม่โดนจับได้ แต่สุดท้ายความฝันกลับทำให้มีแค่เราที่ต้องคอยอยู่ข้างคนคนนี้คนเดียวพาเขาไปในที่ที่เขาอยากไป ไปเจอกับคนที่ต้องการคนคนนี้ ในขณะที่เราก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ กดดันตั้งคำถามถึงสถานะปัจจุบันของตัวเองและไม่ไว้ใจกับเหตุการณ์ใดๆที่กำลังเกิดขึ้นและเราก็ตื่นจากฝันเราต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวเป็นคนที่ถ้าเครียดก็ต้องคิดบวกแล้วฮีลใจตัวเองกลับมาให้ได้เราไม่ชอบความเศร้าหรือการที่ต้องหายไปทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างตามที่เราอยากจะทำพอตื่นมาเราก็นั่งนึกย้อนเรื่องราวในฝันแล้วก็วิเคราะห์นัยยะที่ฝันสื่อเราแยกพาเหตุการณ์ต่างๆว่ามันสะท้อนอะไรออกมาบ้าง นัยยะแรกที่ซ่อนอยู่ในเนื้อเรื่องที่เราต้องต่อสู้กับใครหลายคนเราคิดว่าจิตใต้สำนึกของเรากำลังกลัวการที่ต้องไปเผชิญหน้าตอบคำถามมากมายในที่ประชุมพิจงบ นัยยะที่สอง การนั่งคุยกันของเราและเพื่อนที่เหลือรอดในฝันช่วงแรก เราตีความว่าน่าจะเป็นเพราะเราต้องการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนแบบต่อหน้า ไม่ใช่การอยู่ทำงานคนเดียว แต่ณตอนนั้นเราทำได้แค่อยู่คนเดียวในห้องตัวเอง นัยยะที่สาม การที่เพื่อนเราโดนล่าเราว่าอาจจะเพราะเราได้รับรู้ข้อมูลมาว่า ถ้าโครงการนี้ผ่านเพื่อนอาจจะไม่ได้อยู่กับเรา ในการดำเนินการโครงการนี้จนจบ มันจะทำให้ในฝันของเราเพื่อนดันไม่อยู่จนถึงท้ายที่สุด นัยยะสุดท้ายคือเราต้องอยู่ข้างกายคนนั้นในที่ที่เขาอยากไป แม้เราจะไม่อยากอยู่ตรงนั้นและรู้ทั้งรู้ว่าเราไม่มีความสุขก็ตาม แต่เราไม่สามารถเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นได้ เราวิเคราะห์ได้ว่าจริงๆแล้วจิตใต้สำนึกของเราอาจจะรู้ตัวตั้งนานแล้วหรือเปล่า ว่าเราจะเป็นยังไง ถ้าเรายังสู้จะทำมันต่อทั้งที่ตอนนี้จิตใจเราเองก็ยังไม่มั่นคง เราอาจจะกลายเป็นคนที่รู้ทั้งรู้ว่าทุกข์ใจ ไม่อยากจะทำงานนี้ต่อ แต่ไม่สามารถหนีจากมันไปได้จนกว่าจะจบโครงการเหมือนกับที่ตื่นจากฝัน พอมีโอกาสเราได้มามองย้อนกลับไปแล้ว เราคิดว่าส่วนหนึ่งคงเพราะเราคาดหวังกับตัวเองไว้มากเกินไป ที่จะต้องทำอะไรสักอย่างที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายในชีวิตให้ได้ แม้มันจะเป็นงานสเกลใหญ่มากก็ตาม การที่เรายังยื้อทำมันไปจนถึงที่สุด มันคงเป็นการยึดติดกับอุดมคติที่เรามองตัวเอง โดยไม่นึกถึงความพร้อมของเราจริงๆ แม้เราจะรู้ตัวว่ามันกดดันและเครียดมากแค่ไหนก็ตาม พอดแคสต์นี้เราอยากให้ทุกคนได้ลองนำสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นได้เกือบทุกวันอย่างความฝัน มาตีความว่าลึกๆแล้ว หัวใจของเราต้องการจะบอกอะไรกันแน่ ในช่วงเวลาอันแสนกดดันนั้น ถ้าคุณทำได้ แปลว่าตอนนี้คุณกำลังให้ความสำคัญกับตัวเอง มากกว่าการยึดติดกับสิ่งที่เหนือบ่ากว่าแรงแล้วล่ะ และเรื่องราวดีๆ ก็กำลังเดินทางมาหาคุณเงียบๆ พร้อมกับความฝันที่ค่อยๆเริ่มเล่าเรื่องราวดีๆ ให้คุณได้รับรู้ว่าหัวใจของคุณเอง ก็กำลังดีขึ้นเหมือนกัน